วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 สิงหาแล้วเป็นวันเกิดแบทแล้วก็เลิกงามยามดีแน่ร้านตัดผมวันนี้เลย แบทก็ประเดิมคนแรกเลยนะ แล้วเราก็มีเค้กไว้ให้แบทด้วย
เห็นไหม น่ารักมากเดี๋ยวค่อยดูเลย
เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าทุกคน ไม่มีไฟแช็ก
ใช่ก็ให้เจ้าของวันเกิดจุดเอง
เออ หน้าตื่นจัง
ตื่นแล้ว
ไม่
อะไรเนี่ย
ไฟแช็กไม่มีนะคะ
อะไรเอ้า
เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้า Happy birthday
Happy birthday
Happy
Birthday to you เย้
Happy birthday
Birthday Happy birthday
ร้องด้วยสิ
Happy birthday to you
เฮ้ยโอ้โห อันนี้สวยมาก
น่ารัก
อันนี้ถ่ายยังอ่ะ ได้ถ่ายยัง
ยัง
สวยมากเลย
เดี๋ยวให้เปิดก่อน
โหมีโลโก้มาด้วย ใครทำให้ไหมหรอ thank you มากยิ้ม
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
thank you โอ้โห
มันเป็นร้านที่หนูสั่ง
ไอ้เป็นเค้กที่แบบ อะไรดีวะเอ้ยแล้วเสื้อสีเดียวกันด้วยเอ้ยทำไมถึงเป็นเสื้อสีเนี้ย
รูปโปรไฟล์
เลิศ
บังเอิญมาก โอ้โหเหมือนเตรียมมา
พอดีเลยแกะเลยแกะ
แกะดูก่อนก็ได้ค่ะแกะ
สวย
เลย
มันเป็นคัพ
เนาะ
เฮ้ยอันนี้ดีมากตรงที่ว่าอะไรป่ะ
เค้กค่ะ
สวยมาก
เค้กปกติอะได้มันก็ไม่นี่นะแต่ได้เค้กอันนี้มีทั้งโลโก้นี้ทั้งโลโก้นี้และที่สำคัญนะ
เก็บได้ด้วย
ไอ้คำว่า Happy Birthday เนี้ยมีลูกแบดอะหลายคนชอบถามว่าแบดคือแบดอะไรชื่อจริงๆชื่อลูกแบดลูกแบดหมายถึงลูกแบดมินตันเนี้ยอันนี้ไม่รู้ด้วยความบังเอิญหรือยังไงแต่ว่ามันใช่แล้วที่สำคัญเสื้อก็คือตัวเนี้ย
เป๊ะเลย
วันนี้พอดีเลย
คือ
ทุกอย่างโอเค
โอ้โหอันนี้คือไม่อันนี้เซอร์ไพรส์มันเกินความว่าเซอร์ไพรส์มันอะไรก็ไม่รู้อะ
นี่เลือกเลยนี่
มัน ถ้าแทงหวยนี่คือถูกทุกตัวเลยอะ
เออ
อ่ะเลขอะไรอะงวดเนี้ย
ไอ้
เฮ้ยโห อันนี้ดีใจดีใจมาก
ถามกูยังเพิ่งรู้เลย
เพิ่งรู้ว่า
น้องบอกว่าสั่งเค้กให้พี่แบทแล้วอ้าวสั่งเหรอ แต่ยังไม่รู้เลยว่าสั่งวันนี้
ตัวอยู่สุโขทัยแต่รีบสั่งก่อนเดี๋ยวไม่ทันเขาวาดเอง
เอ้ยแต่ง thank you มากเลยเจ๋งมากเลยอ่ะอันนี้ดีมาก
แหมมาพร้อมความหล่อเลยนะเพิ่งรอเสร็จ
เออ เพิ่งตัดผมเสร็จ
โอ๊ยเพิ่งตัดผมเสร็จ
เพิ่งตัดผมเสร็จเมื่อกี้
ต้องชิมไหมเนี่ยต้อง
หล่อ
วัน
ชิมไหม
ชิมนะชิมนะชิม
ชิมแต่เดี๋ยวก่อนจะชิมขอถ่ายรูปก่อน
ได้ค่ะโอเค
เออถ่ายรูปถ่ายรูป
สวยมากเลยอ่ะ
อันนี้ตัดด้วยได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณเมย์มากขอบคุณยิ้มมากขอบคุณพี่นุชที่ตัดผมให้ในวันเกิดวันนี้วันเกิด
โอ้ยขอให้มีความสุขมาก
เทสเปิดร้านแบบดูระบบนู่นนี่นั่นก็เลยให้สระแล้วก็ตัดออกมาก็อาจจะแบบ ผมโอเคเรียบร้อย
หล่อเลย
อ๋อ
แต่อาจจะอ้วนนิดนึง
หล่อเลย
ไม่มีผมมาบัง <laughs> โอเคขอบคุณทุกคนครับ
นี่เขามีเสื้อด้วย
นี่ตามโลโก้นี่ไงตามโลโก้เค้กเลย สวยเอ้ยเจ๋ง
แล้วเราลองตัดบ้างได้ไหม เอ้ยไม่ได้ดีกว่าเดี๋ยวแบตมันปิดร้านแล้วนี่
พี่เขาบอกว่าได้พี่เขาบอกก็ได้นะมึงดูดิกูกวาดเก็บหมดแล้วเนี่ยมึงเอายังไง
ยัง
ไม่เดี๋ยวยิ้มมาตอนเปิดร้าน
ยังไม่พร้อมเลย
ได้ได้ได้
วันอีกไม่กี่วันนี่แหละ
สิ้นเดือน
เพราะตอนนี้ไม่มีผ้าคลุมอันนี้ตัวเราเองเราเลยโปะไปทั้งตัว
เพื่อนหมดเลย
ยังไม่มีผ้าปู
ใช่ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เขามาให้
อยากให้คุณลุงเขาหล่อวันเกิดเฉย
ใช่
อ่
โอเคโอ
แล้ว
า
เค
ก็ที่รองสระก็ไม่มีคือ
โอ้
ใช่เราเอาอะแดปโดยการเอาผ้าคลุมทำสีมาทำเพราะฉะนั้นยังไม่พร้อมแค่อยากเปิดเอาแบบเอาเรื่องเอาใช้สำหรับตัวเอง
เรารู้กันสองคน
โอเค
เดี๋ยว พร้อม
Thank you
มาเข้ามาอัปเดตใหม่
เฮ้ยนี่แม่งเจ๋ง
สวยอ่ะเออสวยอ่ะแบบ